สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเทอร์เน็ตครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านแคนาริน่าบาลีสมาชิกรัฐสภายุโรปในปัจจุบันจากพรรคโซเชียลเดโมแครติกปาร์ตี้หรือว่า เอส พี ดี พรรครัฐบาลของนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำของเยอรมนีตอบคำถามกับสื่อมวลชนหลังถูกถามเกี่ยวกับความเห็นเมื่อเร็วๆนี้ของทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐที่บอกว่าสหรัฐนั้นไม่ควรปกป้องบรรดาพันธมิตรนาโต้ที่ไม่ยอมทำตามพันธสัญญาผูกพันเรื่องของการเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมซึ่งในมุมมองที่มีต่อถ้อยแถลงของโดนัลด์ทรัมป์เมื่อเร็วๆนี้เธอบอกว่าเราไม่อาจพึ่งพาสหรัฐที่มอบนิวเคลียร์แก่รัฐสมาชิกของยุโรปและนาโต้ได้อีกต่อไปดังนั้นระเบิดยุโรปอาจเป็นก้าวย่างหนึ่งในหนทางสำคัญสำหรับกองทัพยุโรป ถ้าสหรัฐหยุดจัดหาอาวุธแก่ยูเครนยูเครนจำเป็นที่จะต้องเข้ารับหน้าที่รับผิดชอบนี้เราต้องจริงจังกับคำขู่ต่างๆนานาและความประพฤติปฏิบัติของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเธอบอกด้วยว่าเวลานี้สิ่งสำคัญนั้นนอกจากยูเครนต้องดูแลตัวเองแล้วสหภาพยุโรปนั้นจะต้องเข้ารับหน้าที่แทนสหรัฐอเมริกาอย่างไรก็ตามความเห็นของบาลี่เรียกเสียงตำหนิจากมาร์ตินไซเดวานแคนดิเดตหลักชิงเก้าอี้สมาชิกรัฐสภายุโรปของพรรคไดลิงเขาบอกกับทางด้านผู้สื่อข่าวว่าคำตอบที่เหมาะสมต่อคำพูดไร้สาระที่หลุดออกมาจากทรัมป์ไม่ใช่การแพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์แต่เป็นการลดความตึงเครียดมันเป็นเรื่องสมเหตุสมผลมากกว่าที่เราจะมีสหภาพยุโรปที่มั่นคงต่อนโยบายประนีประนอมปลดอาวุธและมีความเป็นธรรมทางสังคมในทั่วทุกชายแดนเขาบอกว่าการมีระเบิดปรมาณูเพิ่มขึ้นจะไม่ทำให้โลกปลอดภัยขึ้นพร้อมชี้ว่าปัจจุบันคลังแสงนิวเคลียร์ทั่วโลกก็สามารถทำลายล้างโลกได้มากกว่า ห้าสิบ รอบแล้วและแทนที่จะฝันถึงการมีอาวุธนิวเคลียร์ทางพรรค เอส พี ดี ควรผลักดันเยอรมนีเข้าสู่การลงนามขั้นสุดท้ายของสนธิสัญญาห้ามอาวุธนิวเคลียร์เสียมากกว่าทั้งนี้สหรัฐและสหภาพยุโรปส่งมอบความช่วยเหลือด้านอาวุธและกระสุนรวมถึงยุทโธปกรณ์แก่ยูเครนไปแล้วหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงสองปีที่ผ่านมาแต่ยังคงประสบปัญหาไม่ทันต่อความต้องการของกองทัพยูเครนก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้สันทัดกรณีสหรัฐอเมริกาเรียกร้องให้มีการมอบอาวุธนิวเคลียร์แก่โปแลนด์ท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดอันเนื่องจากความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซียนั่นเองใครก็ตามที่มีศักยภาพทางนิวเคลียร์ก็จะมีความมั่นคงระดับสูงบรรดาประเทศเหล่านั้นไม่เคยถูกโจมตีและไม่มีแม้กระทั่งความเป็นไปได้ของความเคลื่อนไหวใดๆที่เป็นการเล็งเป้าหมายก่อวิกฤตระดับท้องถิ่นนี่คือที่ทางด้านจาโรสลอคราสซิลสกี้นายพลปลดเกษียณรายหนึ่งแห่งกองทัพโปแลนด์ตอบคำถามหลังถูกถามเกี่ยวกับข้อชี้แนะของทางด้านดาลิเบอร์โรฮักนักวิชาการสถาบันอเมริกาเอ็นเตอร์ไพรส์ที่เสนอเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาให้มีการมอบอาวุธนิวเคลียร์แก่โปแลนด์ผ่านการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ดมิทรี เมดเวเดฟอดีตประธานาธิบดีของรัสเซียเคยเตือนตะวันตกว่าการเผชิญหน้าโดยตรงกับรัสเซียจะขยายวงสู่การใช้นิวเคลียร์อย่างรวดเร็วและชี้แนะให้พวกนักการเมืองของตะวันตกนั้นบอกความจริงกับผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในกรณีที่เกิดสงครามกับรัสเซียแทนที่จะปฏิบัติกับประชาชนเหมือนกับพวกโง่ๆไร้สมองความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่วันนี้ต้องบอกว่าสหภาพยุโรปเองนาโต้เองนั้นพยายามที่จะปั่นกระแสนะครับว่ารัสเซียกลายเป็นภัยคุกคามของยุโรปนั่นเองครับ